เลยอีดอก หัดนอนบ้างนะมึงนะ ศูนย์ อันต่อหม้อเป็นบอ
อังกฤษ นี่ระดับอังกฤษ English Camp
English Can you speak English?
Yes.
<laughs> อีเป็ดจึกว่าพออีหยังเนาะ
ถึงบอกอีกซะเนาะ
ปัดมึงดู 2.1K แล้ว
เอา
อีกสองแก้วบอกพื้นคนเลย
ดารานะนี่
อุ้ย
ดารานะนี่
มาดูวิวจิตเหรอ
ใช้สุด
ช่องใคร
จังหวัดโน ปกติบิวจิตบ่มีไผเบิ่งหลายหลายแบบนี้
อย่าไปติดตามเลยพี่น้องอย่าไปติดตามมันเลยอีบิวบอกเลยว่ามันสิมาเขา เอาตรงนะกูอยาก save มึงนะถ้ามารู้จักกูรู้จักบอสบิ๊กมึงต้อง
นี่มีคนว่าบิวบ่ได้เป็นห่วงบอสบิ๊กดอกบิวแค่อยากมาพูดพื้นกับบอสโนต เลิศอีหลี อุ้ยมาหาว่าฉันบ่เป็นห่วงน้องชายฉันเด้อ
ห่วงแม่เท่ากับห่วงกันอ่ะมี
น้องชายระดับบอสบิ๊กเซ็ตหากให้ฉันเด้อค่ะ
เอาอย่างสิไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้ คือบางคำเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเนาะ ไม่เป็นเรื่องส่วนตัวเราพูด
เออฉันบ่ค่อย
เราเขาก็ไม่ยุ่งไหมพี่น้อง
ยุ่งเด้อเรื่องนี้
เราพูดออกโซเชียลบ่ได้แม้แต่ว่าดูความเป็นห่วงก็ถาม ข่าวเขาก็บอกถึงบุคคลอันนี้คือ
ทำเป็นบุคคล ความหมายว่าฉัน บอกไงว่าหากินในน้ำหลองน้ำล่ำเนาะพี่โนดใช่ป่ะ
ในวงการในวงการบ่ได้
ในวงการ บ่ได้ว่าสิมาสร้างศัตรูกับผู้ใดเนาะเฮาก็
ไปจอด ใช่
ดำรงชีวิตของเฮาไป
เอา ที่มาถามเรื่องบอบบี้กับเป็นยังไงไม่คือนั่นกับบีกับเซียนหากแห่นางประเด็นนั่นน่ะ ก็สำนองเนาะในวงคนในวงการก็ถามเสือเราไม่ได้เดือดพาดพิงใครนะ
ฉันก็มาว่านางบิ๊กนางจะมากี่โมงเพราะว่านะกับพี่โน้ตไงเพราะว่าฉันจะขึ้นบ้านใหม่วันที่19
ใช่ ก็เลยบอกว่า
เยสิบอกดูดีไรกับมาบอกพื้นอีบิ๊กอะไร
อีห่านี่
เดี๋ยวดูดี
อีกสามแก้ว
อีกสามแก้ว
อีกสามแก้วแล้วช่องกูสิโดนบอก
เร็ว
อัตโนมัติเพราะว่า ไอ้กระห้อมเด่นเขาบอกพื้นคน อีห่า อย่าไปกดติดตามบิวจิตห้ามติดตาม ห้ามติดตาม ให้กำลังใจน้องเนี่ย
สวัสดีค่ะบอสโน้ต
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ออสออส
รอที่เยอรมันนะจ๊ะ อุ๊ยพี่แฟนคลับจากเมืองนอกเยอะมากเลยนะนี่
เอาใช่แล้วเขาให้กูไปโชว์ตัวด้วยนะงานโชว์ตัว
อุ๊ยไม่ใช่ว่าเอียงนี่เพลงดังเพลงยังนี่
เอาสมมติไม่ดังไปโชว์ตัวในค่าจ้างของศิลปินนะ
ดังเพลงยังนี่
ไม่ดังค่ะดังป้อยคนค่ะควายสัตว์ มึงให้โอกาสเฟซกูอยู่ได้ถึงอันนี้หน่อยยังบอกไว้หลาย
บอสบิวหน้าใสมากวิ
บอสบิวอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
บอสบิวนะกูศูนย์กูคิดเดี๋ยวว่าบอสบิวสู่
ต้องไปคลินโรงพยาบาล KRM นะคะ
KRM Surgery แต่ยังไม่ทำอะไรเลยตอนนี้แต่แม่ไม้เราจะไปจอดได้แม่ไม้เพราะหนาเรา
เป็นบ่
น้องทักมาหาอยู่บอลนี่
เพราะว่าแม่ไม้หนาเรา
ตอนไหน
แม่ไม้พัชรีเป็นตะเบน
หน้าเราเป็นหยังบอกเบิ่ง
เราถักไปแล้ว
หน้าเราเป็นหยัง
อุ้ยหนาแม่
บอกที่ล่ะ
หนาแม่ไม่มั่งแต่มั่งกันยังยากอยู่พี่น้องต้องมั่งหนาเราไหม แม่กูกิน
สมมติเรามาเบิ่งมันจะเรามาด่าด้วยค่ะ
แม่กูกินปิ๊บเขาไปตี เอา
กูดีกูเนอะกูหยอดถือ
แม่กู ให้เราด่าเขาโหลด
เออเรามาเดือด้วยค่ะ
ให้เราด่าเขาเนี่ยมันจังสิ
เรามาดาด้วยค่ะ
ให้เราด่าโหลดเราก็มักด่าอยู่แล้ว
บอลโนดกับบอลโนดด้วยค่ะ
อุ้ยเราด่าหมดเด้อไม่ยังไม่เด้อ
เออเราบ่ได้หยาดบ่ได้ด้วยค่ะ
โอ้กินเหล้าปีใหม่จักหน่อยแล้วก็หายใส่กันตัวกับกู
ฉัน แม่หนูบ่ได้เว้าเด้อบอลโนดเว้าว่าเจ้ากินปีบบอ
แม่อีบิวพูด ว้าย พี่บิวไปร้านฟินค่ะบอกเขาที่หนึ่งถ้าว่างก็จะไปถ้าว่างเนาะแต่ไม่ว่างดอก
วันที่หนึ่งเนาะมันพี่จะเตรียมตัวไปออสเตรเลีย
<laughs> อีผีกับกินกับหมองไว้เนาะ
4 เมษาบิวจิตเตรียมตับไว้เดิมนี่พี่น้องกันออสเตรเลียสิเตรียมม่อมกันแล้ว
เอาอีหลีดิมึงออสเตรเลียดิ
อุ้ยน่าบอสบิว
บอสบิวไปออสเตรเลียไปจกตาคนออสเตรเลียเหรอ
อุ้ยพี่น้องอันเมืองนอกไปเบิ่งบอสบิวคือบอสบิ๊กเด้อไปยุ่มไปตุ่มไปหุ่มแน่
มึง มี15คน
อุ้ยคุณหน่อยเด้อมี15 คนพะนะ สู
นี่ดังปล่อยคนใช่ใช่ค่ะเพิ่งเห็นบอสปล่อยคนพนะอย่างวันนี้ไปดูบอสวิกเกอร์เยอรมันเมื่อคืนมวนหลายก็ขอบคุณครับนี่ FC มันหลายเด้อมึงจะได้ไปเยอรมันก็เพื่อนบอนี่ มอร็อกโกกูได้ไปด้วยค่ะ ก็พื้นนี้ไม่เนี่ยนะบอกว่าได้เด้
โมอย่าเล่าสู
บอกว่าได้เด้ไม่ยังไม่บอกว่าได้เด้
เราหักเราขับก็ทั่ว10 คันพุ่นเด้อ
เออเราประหยัดเราท่วมได้เรา
เออ
อ่อน เราเอาที่ยิงปรมาณูน่ะมันยิงเลยเด้อ ยิงระเบิด
อุ้ยจะไปโมร็อกโกลองหยังตินี่
เอาไปโชว์โตเดมี่คาโตเด
บ่ ป้า120,000อยู่บ่ค่าถูก
ปีดเด้อ2 ชั่วโมงพี่น้องร้องเพลง2 ชั่วโมง120,000ดังอยู่2 เพลง โอ้ยอยู่กูเบา
เอ้า ระดับบอสเขาก็รับราคาแสนนะเนาะระดับบอสเนาะ
บอสบิวนะเพิ่นมากหลายว่าบอสบิวพี่น้องแก้วที่2แล้วอีก2 แก้วนี้ที่จะ
ฉันแก้วสามนะบอสกำลังแก้วสอง
บิวมันจะดีไหมนี่
ไม่แบบวันนั้นเลย บิว มันจะดีไหมนี่บิว
มันจะดีไหมนี่มึง
เออตีห้าไม่ต่ำที่แรกเมื่อกันธนาวิชัยน่ะดิ
พี่น้อง อย่าปากอีเป็นนี่มากกว่าความจริง
เออ
มึงอย่าปากกูสิพาดาคนนี่เว้ย
โบเดอร์มาเธอฉันอยู่ผู้เดียวฉันสิถึงดาด้วยค่ะมาเธอฉันไปไหลโซเทียแหว่อยู่ผู้เดียว
พี่น้อง คอยบอกเด้ออีบิวมันบ่กล้าเล่นโซเชียลเพราะมันยันไม่ยันเพราะยันเป็นซึมเศร้า มันมา พี่โนตหมู่เจ้าคือเฮ็ดได้วะยังมีคนมาด่าหมู่เจ้า
อืม
ข่อยบ่ได้เด้พะนะเอ้า เฮาด่าเขาก็ด่าเฮาเป็นเรื่องปกติบิว หรือว่าสิมึงไปคิดหยังหลายอีเป็ด บอสบิวนั่นนี่ น้องบิวมายุโรปช่วงไหนคะเอาเขา cancel แล้วครับเพราะดังอยู่2 เพลงพี่น้อง เขา cancel แล้วเพราะดังอยู่2 เพลง
ว่าดีเครดิต เขารับแต่ว่า150,000ไปเมืองนอก
เปลี่ยนด้วย
ไป ผู้เดียวได้นี่รับ150,000
ไปลองเพลงเซเข้าเกเพิ่นฟังแหมพี่น้องเปิด
เออ ไป
ฮูวีฮูวีฮูวีฮะ
อันไปยุโรปเฮาไปเดือนใดก่อน
เบิ่งอย่างอ่านมึงอ่านเม่นอ่านหยังในอีบิว
บ่
เล่ามักอีหลีเด้อคำเว้าบอสบิวมีคนเคยเอิ้นจ้าพี่บิวบอสบิวโอ
เอิ้นว่า บ่มีคน บ่มีคนเคยเอิ้น
เพชรนนตุน <laughs> เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมยังไง
บอสบิว
เยี่ยมไหมก้อนหนาป่ะนะ แม่เราบ่ได้มาหรอกพี่น้องแม่เยี่ยมไหมเรายังเหมือนบ่ตื่นเรา
เออ เราแต่งหน้า
หนาเรา ลองแต่งแต่บ่ายสามนี่พี่น้องเราคือแบบมัน แม่ฉันน่ะแต่งตั้งแต่บ่ายสามเพราะหน้าแม่ฉันน่ะแต่งยาก
อุ้ยฉันบ่ได้เว้าเด้อ
ฉันเบา
ฉันบ่ได้เว้า
ฉันพูดเองค่ะ
แม่ฉันสวย ฉันไม่เคยบอกให้แม่ฉันเลย
แม่ใหม่เข้าเครื่องสแกนหน้าที่ KRM จนเราประกาศสแกนค่ะเพราะเรามา เอากับแม่ฉันน่ะเราแต่งยากอีกนะมึงก็มากันยังมางยากอยู่ มึงคิดว่าการเฮ็ดง่ายติหนาแม่ฉันนั่นน่ะ
FC จากอเมริกา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบดูบอสโนตไลฟ์สดสนุกดีค่ะ ดูทีไรขำทุกที
น่ะเห็นบอง มึงก็ต้องมาตอนนี้มึงด่าคนก่อนรถทั่วมาหา
โม
เอามึงบอกเรื่องน้องชายเหรอรถทั่วหามึงเลย
โม
ไม่ครับวันนี้ พี่น้อง มันนี่มันมาบอกขึ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ฟังมันอยากหูข่าวมันเลยมาหาอยู่นี่แหละ บ่มีหยัง
ไม่พัชรีกำลังรับชมเป็น
ไม่มีค่ะแม่ฉันเอียบหน้าอยู่ค่ะเพราะหน้าแม่ฉันน่ะแต่งยาก
รู้จักคุณมิวไปร้องเพลงเล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านบอสบิ๊กวิทยาชอบเลยค่ะ
แม่ฉัน แม่ใหม่แม่ฉันน่ะลงผิวตั้งแต่9 โมงเช้าคืนอีกที่4 ทุ่มยะปาก แล้วเราไปไกลเพื่อนนี่แป้งนี่ถือเสียเมื่อถามใส่เสื้อสีดำไปไกลเราเด้อ
วายแต่เรา โอ้ย เรามาด่าเลยนะ
กูศูนย์อีก2 แก้วพี่น้องเลยด่ากันค่ะกูว่า
บ่เอาเพิ่มแล้วเด้อ
บอสแกงยัยใหม่
บ่สิบ่เมื่อแล้วเด้อ
ขวดเดียวจบ กูจะไปไหลดาต่ออยู่ในรถ แกงไม่ใช่ไหม ละบ่าบอกแกงไปแกงแม่ผมหักเถิดทุนเราคือไว้ทั้งหัวพุ่นน่ะ ไปสิเห็นเรานอนไปเสเราย่านเครื่องสแกนหนาอยู่ซื้อพี่น้อง
วายแต่เรา
เอาแม่กูย่านแม่แล้วบอกพวกเรามึงสแกนเราประกาศสแกนเนี่ยเราย่านเนี่ย
บิวจิตก็เอาหนาเข้าไปลูกแล้ววะ บิวจิตเอาหนาเข้าไปได้ลูกแล้ววะ ฉันก็ได้เอาหนาเข้าไป ป้าโธ่เห็นเบอร์สุยัง
เราประกาศสแกนหนาแล้ว
ผู้คุ้มคนก็เห็น พี่หมอกระวินว่าหน้าฉันสวยนะคะ
หางานให้บิวเหรอบอยปะนะ ไม่ได้หางานให้บิวอันนี้พวกผมมาคุยเรื่องงานเฉยๆพี่น้อง มาคุยเรื่องงานตรงนี้ยังดอก
พี่กับพี่
เหมือนนี่งาน
แค่บอก
กูบอกไปอย่างอื่นมึงก็บอกแต่สัญญาเดียว
แค่บอกดูดีบอดเขาเป็นคนเหี้ยเขาเป็นคนเหี้ย
ไม่มีจ้ะ 120,000 ไม่มีคิวให้กูงง
เออ พี่น้องด่าข่อยตั้งเต้นสิทำจ้างข่อยเขาว่า120,000ราคา120,000 บาท
เดี๋ยว FC พี่หมอกรวินไม่ชอบบอลโนตพอยังสัญชัยมึงบอกพี่สัญชัยโปรโมทให้มึงแน่
พี่สัญชัยเหรอนี่สวัสดีค่ะ
พอยังสัญชัย มักวิพากษ์วิจารณ์หมอลำโน่นนี่นั่นคันในมักผู้ใดเหรอคันในเซิงกับผู้ใดเหรออวยสันอวยวงนั่นอวยวงนี่
เออ
คันบ่ได้เซิงกับเฮาเราบ่อวยกูเด้นี่สัญชัยเป็นจังซั่น นี่เจอกูศูนย์
<laughs> <laughs>
เอาไปตัดคลิปลงเด้อพี่สารว่าอีบิวมันรับงาน120,000หรอกบ่มีคิวว่าง
อุ๊ยหมา อันปันหลายบอดโนด120,000กับเมียนยูแต่ว่าเขากับมีโชว์มีอย่างมัน2 ชั่วโมง
ประเด็นคือมึงอะดังอยู่สองเพลงแหม
ถือว่ามันถือ ไม่ถือว่ามันถูกกว่าทุกวงเลยนะเนี่ยที่งานเยอะก็มารับถูกไง120,000เนี่ย
แม่กูรับ75,000ค่ะใหม่พัชรีค่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ750,000เนาะไม่ก็จะลี
ใหม่พัชรีรับ75,000ตอนนี้คิวยังว่างไปถึง
บอค่ะ
ปี 75ค่ะ
บอค่ะ บอมีค่ะ ไม่
มึงเอาอยู่นี่บิว
บอมี
พระพี่น้อง 120,000
ฉันรับถือโกโมแล้ว 120,000
มันปฏิเส ธผม120,000มันบอกว่า120,000นี่บ่มีคิวเด้ต้องรอปลายปีพะนะ
เอามันกับบ่มี
ประเด็นคือดังอยู่สองเพลง ปากยังนี่
ปากตีนันว่าไป
อีลีเดอร์พี่สัญชัยอีลีเดอร์เขาต้องเฮ็ดดราม่าให้เราเด้เพราะว่าพี่สัญชัยน่ะ คันว่าแบบว่าถ้ามาทำโมเราบ่คอยอยู่หรอกก็มาแบบนี้แหละต้องเจอกันแบบนี้กับพี่สัญชัยนี่ มีคลิปนะ พอมีดอกกวนเราเป็นสั่นละ
วันนี้บอสโนตรอไปรับบอสกล้อง
บอดกล้องโอ้ยบอดกล้องเพชรน้นตุนบอดกล้องบอดกล้องวะนะ
ชอบบอสโนตค่ะดูแล้วไม่เครียด บอสโนตจะหาคำบอกคำด่ามาตัดใจ
บาสเป็นเกียรติมากเลยนะที่แบบว่ากูรูหมอลำพี่สัญชัยมาดูอ่ะเป็นเกียรติมากเลยนะมึง
หมายถึงอะไรอ่ะ
พี่สัญชัยแกเป็นกูรูหมอลำแกมีอิทธิพลในวงการหมอลำมากเพราะแกเป็นคนชอบแบบ
อ่า เออ
เขาเรียกว่าวิจารณ์ตามความเป็นจริงของแต่ละวงว่าโน่นเนี่ยเป็นยังไงแบบไหน
ขอยังเราบอกมามันเป็นคือของเราเนี่ยเนาะหมายความว่าเนาะ
แมน ก็จริงแกเป็นคนเนี่ยแล้วทุกวงก็ต้องมาฟังแกนะว่าข้อเสียมันคืออะไรโน่นนี่นั่นได้ประเด็นอ่ะพี่สัญชัยน่ะว่ามา มึงอย่ามาวุ่นวายภาษาเทพสบรกระหาสบรหาสบรกระโหสบรกระเฮสบรกระหาอสบรเฮสบรกระโดสบรกระหา
องค์ใดนอ องค์ใดนอ
มึงเคยฟังในภาษาเทพญี่ปุ่น
บ่ล่ะให้จะเคยไปฟัง เจอกันที่บัวใหญ่จ้าน้องบิวเจอกันค่ะเพลงใหม่
มึงกับ อย่าไป เบิ่งมันปานนั้นพี่น้องมันดังอยู่สองเพลง เป้ารัศมีดังอยู่เพลงเดียว เป้ารัศมีดังตั้งอายุนี้อายุ18 ปีเจ้าสาวชุดดำตอนนี้ก็บ่ดังอีกเลยไม่มีเพลงกันดังอีกเลย
<laughs> พี่หมาบอกแต่เล่า
แล้วก็เพลงมึง
ท่านสิดังอีกอยู่นี่ลิเกว่าย่ายท่านดังอีกอยู่
ฉันจะจ้างอ่ะ ฉันจะฟังบ่ดังดอกร้องยากกว่านั้น ฉันจะจ้างอาจารย์บิ๊กแต่งเพลงให้เป้ารัศมีร้อง ว่าต้องดัง ดังเนี่ยเลยอาจารย์บิ๊กฟังอยู่หรือเปล่า
อยากกินก๋วยจั๊บแม่หมอคืออะไรอ่ะพี่โน
เอากูเคยเปิดร้านก๋วยจั๊บอร่อยมาก
ใส่
กูเปิดช่วงโควิดพอดีเฮียกูเปิดเสร็จโควิดมาปั๊บ
ก๋วยจั๊บอีหยังก๋วยจั๊บอันย้วนเนี่ยบ่
ตอนนั้นมูจะแก็บน้ำก๋วยจั๊บแบบอร่อยมากอร่อยมาก
ก๋วยจั๊บอุบลเนี่ยบ่
เหมือนโจ๊กเจ้าบัตรคิวนี่แหละเหมือนแบบเดี๋ยวนี้กันนี่แหละแต่มันอร่อยมาก ประเด็นก็คือว่า กู ใช้ชื่อร้านผิด ชื่อว่าจับแม่หมอซื้ออัปมงคลของอีเป็ด
เอาคือวางสั่นคือว่าอัปมงคลมันเป็นอีหยัง
เอาจับแม่หมอเนาะซื้ออีหมอเนาะ
จับแม่หมอ ยังก็ว่าแม่หมอโอ้ซื้อไปหมอก่อนแล้ว
เอา หมอกรวินจับแม่หมอตะกี้นั่งเป็นองค์แม่แม่ แล้วต่างเสือจับแม่หมอ
ภาษาเทียบสัมพ่อเจ้าได้ภาษาเทียบไปแต่ว่า
อาสบรกะโฮสบรกะโฮสบรกะเฮอาสบรเคสบรกะ กอด
พ่อของพ่อข้าเนาะลูกสาวเป็นยังไง
กลับมาแรงเป็นเกย์บ่ยาย
ก๋วยจับข้างรัก กำลังมาแรงเจ้าเป็นเกย์บ่ย่าย
ให้สรุปยังนี่สรุปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นกระเทย เฮ้ย
คุณนี้คนดื้อ
มึงลองเบา เอาอย่างนี้ ฉันจะพูดเรื่องชีวิตที่ฉันเห็นมาเนาะ สมัยเด็กก่อนผู้ชายที่ออกการตุ้งติ้งอ่ะเขาก็มีครอบครัว เขาก็มีลูกมีเต้ากันหมดออกการตุ้งติ้งต่อให้เขาเป็นอะไรก็ช่างเนาะ ประเด็นก็คือหนึ่งเขามีความรับผิดชอบ เขารับผิดชอบครอบครัวเขา เขารับผิดชอบลูกเขารับผิดคือเขารับผิดชอบเรียนคือเขาไม่ได้ตกหล่นในหน้าที่ แต่ก่อนเขาก็มีแฟนเป็นผู้หญิงสมมติ เมื่อย้อนไป10 กว่าปีที่แล้วถ้ามีคนมาชอบผมเขาก็ต้องชอบที่ผมเป็นผม มันก็เป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
เอาแต่ก่อนจะมีแฟนผู้หญิงแต่บอ
กูเยอะมากกูยิ่งตีกันตบกันแย่งกู
อุ้ย
เอาอีบิว
พี่ลีบอดีเฮ้ยไม่ ระดับบอดระดับอันอ้ายบอนี่
เรื่องจริง
อ้ายครับบอก
อันนี้เอาฟังผมนะถ้าเรารักใครอ่ะเราจะรักเขาอ่ะที่เขาเป็นเขาแต่วันแรกมันจะไม่มีมันจะมีข้ออ้างโน่นนี่1 2 3 4มันเป็นอย่างนั้นความรักมันคืออย่างนั้นเนาะ มันคือจังสันพี่น้อง ต่อให้วันนี้บิ๊กจะเป็นอะไรอ่ะ บิ๊กก็ไม่ผิด บิ๊กจะเป็นยังบิ๊กก็ว่าผิดว่าเขาได้ทำหน้าที่เขาอ่ะ เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาเป็นโน่นเป็นแบบนี้มันสมบูรณ์แบบไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตเขาแต่ด้วยภาระหน้าที่ด้วยกรอบชีวิตเขาณตอนนั้น เขาไม่ได้ขาดตกบกพร่อง ก็คือจบ เอาต่อไปฮะถ้าน้องข่อยมีแฟนเป็นผู้ชายมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกความรักมันไม่เพศมันอยู่ที่ว่าคุณอยู่กับใครแล้วสบายใจ คุณอยู่กับใครแล้วพวกคุณช่วยกันทำมาหากินพวกคุณสบายแต่เราเรื่องคนอื่นอีกแล้วเศร้าอุศูนย์
ยังว่าอะไรนี่จุดประสงค์เดียว เอามันก็เมียนความเจ้านะบ้านละบอด
ผมไม่ได้พาดพิงใครไม่ได้พาดพิงไผ่นะไม่ผิดเขาก็ไม่ผิดฝั่งไหนก็ไม่ผิดมันเป็นเรื่องของคนสองคนไปคุยกันซะ แบบไปกับไปคุยกันโน่นไปคุยกันเนาะแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราด้วยเนาะโอเคจบบ๊ายบาย
<laughs> สรุปอย่ามันเป็นเรื่องของเขาเนาะ
ไม่เรื่องของเขาเขาก็ได้ดิ เขาก็เป็นผู้ฟัง น้องฉันเสียใจฉันก็มีหน้าที่ support น้องฉัน support เรื่องจิตใจฉันว่าเป็นว่าแม่นมันผิดมันไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น จำไว้เลย ทุกคนมีทั้งดีและไม่ดีจำคำนี้ไว้เลยนะ เนาะ เมียบอกอย่างอื่นบ่เนี่ย
โน้ต บอสโน้ตเอียงอย่ายมหัว อีนางบิวเดอร์
หญิงยินเดียวกูศูนย์มึงเหรออีห่านี่จะมายังดอก อีห่ามึง120,000ดังอยู่สองเพลงกูสิงกยุติ
บอกว่าเศร้าเนาะนะคะ120,000จ้างกระจ้างโดดเงินหลายสิตาย
มันบอกเกียวบิวมันบอกคุ้มค่าแหมมันดังอยู่สองเพลงในประเด็นนี่แหม
มันคุ้มค่าเขาก็ยังมีโชว์เขามีโชว์เขามีแดนเซอร์เขาไม่ได้ขึ้นมาแล้วเป็นคนเบียวแค่บิวจิตร้องเขาก็มีหลากหลายแนวเพลงบอสอันนี้ต้องบอสต้องเข้าใจนะคะเนาะ
มีใครได้ตามหมอกรุณเมื่อเช้า ที่หมอพูดว่าโพสต์แรกเลยไปดูนะที่ลูกฉันอ่ะมีเพื่อนมาล้อว่าพ่อเป็นเกย์ เอาเรื่องจริงนะมึงลูกฉันมาถามเลยภูผามาถามเลยว่าป๊าป๊า มีเพื่อนมาล้อภูผามีเพื่อนมาว่าภูผาว่าพ่อเป็นเกย์เกย์คืออะไร เกย์คืออะไร รู้ไหมฉันถามลูกฉันว่าไง แล้วภูผา มีความสุขไหมลูกที่มีป๊าป๊าสองคน ภูผาภูมิใจไหม ที่มีป๊าป๊าสองคน
อืม
ฉันถามลูกฉันเลยนะ
น้องว่างใดบัดนี้พี่โนต
ภูผารักป๊าป๊า
เออ
เห็นไหมฉันจะเป็นอะไรหมอกรณีจะเป็นอะไรแต่ถ้าเราทำหน้าที่เราให้มันเราทำหน้าที่เรามันสมบูรณ์อ่ะมันจะไม่มีอย่างอื่นตามมาเลยนะบิว จริงๆความรักมัน ความรักครอบครัวมันไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเพศหญิงกับเพศชายเท่านั้นน่ะ มันอยู่ที่การใส่ใจอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบของครอบครัวน่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ ทำไมฉันต้องพูดเรื่องลูกฉันเพราะว่าฉันคิดว่าวันต่อไปลูกฉันโตขึ้นด้วยสังคมมันแบบเนี้ย เขาจะมีคำถามมึงเขาจะมีคำถามนะมึง เชื่อฉันฉันเอาเตรียมคำตอบไปลูกฉันหมดแล้ว ภูผาขาดตรงไหนไม่ลูกภูผาภูมิใจด้วยแบบป้าไหม ภูผามีป๊าป๊าสองคนน่ะ คนอื่นมีป๊าป๊าคนเดียวนะแต่ภูผามีป๊าสองคนเลยนะเนี่ยป๊าป๊าทำงานทุกคนช่วยทำงานเพื่อ
อืม
โน่นเนี่ยกูพูดลูกกูอย่างนี้ตลอดเลยนะภูผารู้สึกขาดอะไรไหมลูกภูผารู้สึกต้องการอะไรไหมลูกกูถามลูกกูตลอดเลย120,000 80,000ซะ
นะโอ้ยกิน3-4แก้วแล้วต่อลง
นั่นฉันบอกแล้วเห็นบอกกูบอกแล้ว
ฉันไม่ต่อเด้อ
พ่อแล้วบอกแล้วดูพี่น้องขันเอาอีกแก้วนึงนี่ แตกเลยดิ รถทัวร์มา
หัวหัวคุณแตก
หัวมึงแตกยี่ห้ามึง
หัวค่ะหัวแตกค่ะ
แม่มึงกับปอยกระเทยเย็ดอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
สรุปผู้ใหญ่บ้านเป็นกระเทยแม่มึงก็ปล่อยกระเทยมึงเราดูยังไงวะ ดูสิ
น้ำลายเหียใส่บอสโนด
ไม่เป็นไร ไหนสรุปว่าบอก เป็นคนรวยจะอะไร
ผู้ใดล่ะนั่น
สงสัยกลับไปถาม
ลิงกังเท่าไหร่
บอกยังก็บอกไปว่างๆก็บอกเรื่องเจ้าของน้ำแน่ก็ได้กูติ แม่มึงก็ปล่อยให้กระเทยเย็ดบุ้ย น่ากลัวนะบิว
ไพละสู ไพละสู
บิวน่ากลัวจังเลยว้าย
วะ ผู้ใหญ่บ้านจะตอบว่าเป็นเกย์หรือไม่ เป็นเกย์หรือเป็นเราฟังที่ศาลนะจ๊ะ
ไม่เอาถามจริงเอาในฐานะเนี่ยเอาถ้าผู้ใหญ่บ้านเป็นกระเทยอ่ะเอาสมมติวันหนึ่งเขาพูดเอามีแฟนผู้ชายอ่ะมึงรู้สึกยังไงไหม
เพราะว่าชีวิตฉันกับมีแต่ LGBTQ รอบตัว
คือ
ตลอดมันไม่ได้
ความ เป็นเกย์เป็นของเธอมันไม่ได้จำกัดความสามารถแหม ไม่รู้อ่ะ คือมันปี2025แล้วนะมึงั
สำหร บฉันเดินเกย์กระเทยขับเคลื่อนโลกนี่ได้พี่โนดเขาอยู่ทุกวงการเลยเด้ วงการการประกวดนี่ต้องมีกระเทยมีเกย์เด้
แล้วมึงรู้
แต่งหน้าก็มีเกย์นักร้องก็มีเกย์มีกระเทย
แล้วมึงรู้ไหมว่าเพศพวกเนี้ย เขาเป็นเพศที่ทำให้มีสีสันสันนะมึง ใช่ไหมพี่ออส
ถ้าหมอลำขาดตรงนี้ไปก็คือไม่สนุกเลย
ใหญ่ ใหญ่กาหน้าบ้านมานี่ฉันกับลูกกระเทยนี่แหละลูกเลี้ยกระเทยเลี้ยงฉันนี่แหละ
นี่บิวนี่
จริงเหรอบิวเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
กลุ่มหลักเลย
ลูกกระเทยกระเทยเลี้ยง
กลุ่มหลักคือกับเกย์กับเทยรักบิวนี่กลุ่มหลักเลย
เมน FC หนูกลุ่มหลังๆนี่
เนี่ย หน้าเวทีไปดู
ชายจริงหญิงแท้ไม่
โอ้ยขนลุก
ได้เลย
ค่อย
อีบิวเยี่ย
100%ประมาณตีไปเลย80อะหน้าเวทีบิว
หน้าเวทีหนูมีแต่กิ๊กเด็กเล็กเด็กหน่อยหัวทอผมเพื่อนเลย
แล้วก็เขาไม่ค่อยดราม่าพี่โหนดเขาจะม้วนแล้วเขา
คุณแม่คุณแม่เรียก
เนาะมัน คือนี่แหละขอแค่เราทำหน้าที่ของเราเนี่ยตรงนั้นน่ะบริบทหน้าที่ของเรามันให้มันดีก็พอเนาะพี่แหววเนาะ มันโลกมันไปไกลแล้วอ่ะ ฉันเอาอย่างนี้จะเล่าให้ฟังหมอกรวินรักฉัน เพราะว่าฉันเป็นฉัน หมอสเปคหมอกรวินคือหนึ่งคนพูดเพราะสองคนหน้าตาดี
ตรงขามเบิด
ตรงข้ามทุกอย่างเลย แต่หมอกรวินอ่ะคลั่งรักฉันมากเลยนะ
ทางล่างแห้ง
เดี๋ยวเล่าให้เรื่องจริงเราเล่าให้ฟัง ถ้าจะให้เอาเพศเดียวกันอ่ะ ผมอ่ะชอบกระเทยแฟนผมทุกคนที่เป็นเกย์เป็นกระเทยนะ หนึ่งต้องตัวเล็ก ตัวเล็กแตกสาวหมอกรวินก็ตรงข้ามเลย แต่พวกเราอยู่ด้วยกันรู้ไหมว่า พวกเรารักกันที่เขาเป็นเขา หมอกรวินไม่เคยเจอคนปากหมาแล้วก็รักฉันที่ฉันเป็นฉัน แกไม่เคยบอกให้ฉันปรับปรุงอะไรเลย
ตรงกันข่าวพุทธ
อะไร <laughs>
สิ่งที่ได้
ไม่มีใครแอปหรอก รู้มันเห็นกันอยู่หวานปะนั้น ไม่สนใจว้าย
อะไร
หน้าดีเนาะกูนี่
ไหมค่ะ
นั่นแหละไม่มีอะไรทุกคนไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเขาก็คงคุยกันนั่นแหละเรื่องส่วนตัวเขายังไงเพราะว่าเขาก็มีลูกด้วยกันอยู่แล้วเราเข้าเราไปยุ่งเรื่องเขาได้ปะนี่เด้อเศร้าเด้อ
เอออย่าปากพี่น้องสร้างหัวมันเหรอ เพิ่นก็จะไปคุยกันดอก
แต่ว่าโลกกูนี่มันไปไกลเดี๋ยวนี้พี่น้องโลกมันไปไกลเดี๋ยวนี้เนาะอย่าเว้าเรื่องแบบเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นยังกันถอนพี่น้อง
เนาะอย่าไปเว้าทอ
จริงๆ อย่าไปเว้าถอนสู้
อีนี่เป็นกระเทยบางนั่นเป็นเกย์บางอีนี่เป็นทอมอีนี่เป็น
จริงๆ
ชะนี่อย่าไปหาว่าเถอะพี่น้องมองขามันไปซะรวมใช้ชีวิตร่วมกันเพราะว่าทุกคนก็คือคนมีสิทธิเท่าเทียมกันเบิด
เอาอย่างนี้ ถ้าชอบที่อยู่ถ้ารักที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นก็
แมน
ถ้าไม่ชอบก็จบกัน
บางคนผู้หญิงเนาะหนูคือยังหนูสิ
เออ
คบกับไอออฟไอออฟเป็นผู้ชายแท้อ้าวอนาคตข้างหน้าต่อไปใครจะไปรู้พี่ออฟอาจจะเป็นเมียมีเมียเป็นกระเทยก็ได้
มึงอาจจะมักท่อมก็ได้มักนิ้วก็ได้
เออฉันอาจจะมาท่องก็ได้
ว่าจะเป็นคือมันว่าแน่นอน
เออ เห็นไหมพี่ใหม่ ชีใหม่เรากับมีผู้เคยมีแฟนเป็นผู้ชาย
แม่กูเห็นคักน้ำหมดวันเลยนี่น้ำบัวเลยแม่กูนี่กูบอกเลยกูมักแม่กูหลาย
โอ้ย เฮ้ยหมอกรบินรักฉันขี้เดียดเธอเด้พี่วี เอาขึ้นมาพี่วี
<laughs> เอากูแต่งหญิงเลยเป็น
บอก
ไม่กูแต่งตลกเป็นวีวีไงไม่ผมอยากจะแค่บอกอยากจะบอกทุกคนเฉยๆว่า ด้วยบริบทของครอบครัวเนาะเราก็ทำหน้าที่เรานั่นแหละทุกคนอย่าไปยังกับเป็นไปโลด
แต่ก็ไปกับมันเนาะ
อย่าไปเป็นอะไรก็เป็นแต่อย่าเบียดเบียนคนอื่นและเบียดเบียนตัวเองพอ
แมนมีความสุขในกันอยู่
เอายกตัวอย่างแล้วพี่ตุ๊กนี่เก่งเก่งกว่าผู้ชายหลายคนเลยเลย
ก็ใช่ไงพ่อเขานี่เก่งมากเลยนะ พ่อตุ๊กกับ
กล้าได้กล้าเสียกล้าชนใจนี่แบบ
ใช่ แมนพ่อตุ๊กเราเป็นสันซึ่งแม่ใหม่บางทีแล้วก็เดี๋ยวนี้บ่เป็นแบบนี้เข้าใจฟิวบอมันก็เสริมกันมานี่พี่ออฟมันก็เสริมกันได้บันนี้มันก็ไปเรื่อยได้บันนี้
พี่ตุ๊กนี่โอ้ย ใจเย็นกูผู้ชายคนนี้ ดีบอก
เหมือนเป็นคน
เออ
เวลาเราบริหารคนน่ะ
แกไม่กลัวอะไรเลยนะแกชนแบบ
คือจังเราเป็นผู้ใส่แบบร่างซับร่างใหญ่นี่เป็นบ่ล่ะเราบริหารอหย่าง
บอมบอมบอมเลย
ว่าเป็นยังดอกพี่น้องความคิดไผมันผู้ใดเว้านั่นก็ทำนุนทอน เท่ากับเบานัวหัวมวน
ทางเพิ่นละ แม่นเฮาบ่ได้มาผิดพลาดผู้ใดพี่น้องเอ้ยหวังด้วยหัวมวล
สรุปว่า120,000เหลือจาก80,000 ซะ
บ่ได้
มันดังอยู่สองเพลง
ไหมค่ะ
มึงดังอยู่สองเพลงค่ะ
เจ้าสิเอามาให้เอาสองเพลงกันแทนที่สิเพิ่มขึ้นแม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าจะเอามาลด
ประเด็นคือมึงดังอยู่สองเพลงบิว
ไม่คือพื้นฐานมัน120,000 บาทไงถ้าดังเพิ่มขึ้นอีก มันน่าจะเป็น140,000แล้วนะถ้าสองเพลงน่ะที่จริงอ่ะเอออันนี้คือราคาพื้นอันนี้คือพื้นที่ไม่ดังนะนี่
กูบอกแล้วว่าอย่าให้กูกินอย่าให้กูกิน ถ้ากูกินแล้วมันจะเป็นยังสี่หล่ะมึงเห็นบ่เนี่ยคนเบิ่งมาบ่ลดเลยบัดนี้เห็นได้บัดนี้ ลงกับบ่ได้ได้บัดนี้
เอากระบอกนี่คือยืนพื้น120,000นี่คือเพลงบ่มีเพลงดังเลยนี่ถ้ามีเพลงดังเพิ่มขึ้นไปอีกได้20,000 เออเป็น 140,000ได้
โอ้ ยผีมึงเอ้ยมึงดังอยู่สองเพลงการลองกูเปิดใน YouTube จนกูลองตามในหรอกค่ะ
เอ้าพี่น้องกระจ้างว่าสัน
ยกแก้วบ่อยนะคะเราอ่ะพนาคอยบอกพี่มานี พี่มานีมานี ยกแก้วบ่อยนะคะ ยกแก้วก็สิโอ้ยมันก็ยังไงขนาดมาจากบาทเนี่ย คอ ก่อคอมันแห้ง สวัสดีค่ะบอสบิวนะว้ายพูดไอ้นี่
ว้าย
สวัสดีค่ะพี่บีบอสโนสวัสดีครับ
น้องบิวบอลนอน 120,000เหลือ80,000พะนะ
อย่าไปจ้างมันหลายมันหลังอยู่สองเพลงหนึ่งมู้เจ้า
บิวจีถ้าคือตัวเล็กตัวน้อยแท้ ฉันไม่ได้ตัวน้อยบอลนนแล้วตัวใหญ่
โอ้ยอีสัตว์ เนี่ยมึงยังไม่เห็นรายการยังกูมึง พี่น้องทำรายการกับอีบิวไม่ได้เลยนะเพราะอะไรรู้ไหม
เมาสู้มือ
มันแบบรู้เรื่อง
บอลรู้เรื่อง
บอกรู้ไม่มึงกับมักนินทาคน มึงชอบพูดพื้นคนให้กูฟัง
ยิ่งดึกราคายิ่งลดเด้อ อุ๊ยเปล่าแยกย้ายกันก่อน
หาพเมิน
บอดเจ้าก็จะไปธุระบ่แม่นติ
บิว กูจะไปเอาปากมันเหมือนเหลวอีกล้วยเหี้ย
เออ เจ้าก็จะไปธุระติคันดึกมากเลยรถหลายบ่เป็นทานนี่
พี่น้อง120,000ต่อ80,000กูต่ออยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยหลายโพดหลาย
ห้ามกดติดตามบิวจิตนะเดี๋ยวบอสยัง100,000เดี๋ยว ต่อ100,000บอส แต่ไม่ต้องร้องเพลงตัวเองตัดออกส่ง เพลงมันหนังอยู่สองเพลงหนึ่ง เป้ารัศมียังร้องเพอกว่าค่ะผู้กอดยอดรวยค่ะ เอาสิ กูจ้างแม่เป้า 3,000 แกก็มาแล้วค่ะ
เจ้าพัน
กูจ้างแม่เป้ามาร้องเพลงมึง 3,000 นางก็มาแล้วค่ะ
บอดมันบ่แม่นในความว่าเฮาเป็นต้นฉบับไง